สวัสดีค่ะ คุณพี่คนสวยหวัดดีนะคะ พี่แพรค่ะ พี่แพรต้องขอฝากชื่อช่องพี่แพรใน YouTube นะคะ ชื่อว่า น้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้พี่แพรด้วยนะคะ คนดูขา หนึ่งแสน ซับสไครบ์ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันด้วยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันด้วยนะคะ หนึ่งแสนก็ได้นะคะพี่ๆทุกคน วันนี้พี่แพรก็จะมากินข้าวกับอันนี้เลยค่ะ ผัดเครื่องในไก่ค่ะ แกงผัดเครื่องในนะคะ แล้วก็แม่พี่แพรก็คือยำหมูยอค่ะ น่ากินมากเลยค่ะพี่ๆทุกคน หิวไหมคะ กินข้าวหรือยังคะข้าวเช้า พี่แพรก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่ๆทุกคนมากินข้าวกับพี่แพรเลยค่ะ ขอยำก่อนนะคะ ขอคือยำหมูยอ อือหือแซ่บๆจ้า อือหืออันอันนี้บ้างนะคะ อืมอร่อยมากเลย
ว่าให้กินข้าว กินข้าวอย่างนู้น โอ้แม่ก็ไม่ให้ลูกเปิ้ล
อร่อยมากค่ะ
เอ๊ะลองดูเรียบเลย
อืม
ทำงานไม่พูดมานะ
ยำหมูยอ
ห้ามให้
อืม
แม่มาเนี่ยเออมาแค่นะ
อืม
เจ้าดูมา
อืมอร่อยมาก
มา อร่อยนะครับจับได้ไหนเลย
อย่าเล่นนะลูกเดี๋ยวตัดหัว อืม อืม
บายบายบายก็หาย
อืม อร่อยมาก อืม อืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆทุกคน อร่อยมาก